ถึงเวลาเปิดซิงช่วงของพี่นิกกี้แล้วครับ กับช่วงนิกกี้เมาส์เขย่าวงการไอไอไอ และสาวคนแรกครับที่นิกกี้ครับจะไปพูดคุยในวันนี้ครับ เธอเป็นว่าที่แฟนของผมในอนาคต และเป็นเพื่อนสาวสุดที่รักของน้องชายผมเอง น้องหนูนาหนึ่งธิดาโสพลครับ
ต้องทำดีแค่ไหนต้องรักเธอแค่ไหนสายตา
และวันนี้ครับมีภารกิจที่พี่นิกกี้ต้องทำกับน้องหนูนาด้วยภารกิจไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวอ่านพร้อมกันมาซองมา และภารกิจของเรามีอยู่แว่เพลงอ้อนแอดอกจัน ไม่ใช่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  และภารกิจที่พี่นิกกี้ต้องทำกับน้องหนูนา คือให้นิกกี้และเมาส์ทำยังไงก็ได้ให้หนูนาหลุดคำพูดดังต่อไปนี้ออกมาโดยที่หนูนาไม่รู้ตัวหนึ่งพี่นิกกี้เก่งจังเลย สองหนูสวยหรือเปล่าสามผีเข้าเหรอพี่ โอ้ ทำได้สองในสามถือว่าภารกิจผ่านแต่ว่าถ้าทำไม่ได้นิกกี้จะต้องถูกทำโทษแทนเมาส์โดยให้หนูนาเป็นคนเลือกบทลงโทษนะจ๊ะอีอี ไอ้เมาส์มันโชคดีจังเลยมันไม่มาวันเนี้ย ทำงี้ได้ไหม แบบเป็นคำถามน้องนาเดี๋ยวถามสลับกันนะพี่หล่อหรือเปล่าโอเคนะหนูนาถามคุณนาบ้างนะ ได้ หนูสวยหรือเปล่าคนแบบหนูนาจะถามตัวเองว่าหนูสวยหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้
มาหาน้องหนูนานะครับเข้าไปเลี้ยวซ้ายนะครับผมครับมา
หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหม
ก็ก็ฮัลโหลหนูนา
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยนะหนูนานะ
มาไม่ให้สู้ให้
นั่งก่อนนั่งก่อน ฮะช่วงนิกกี้เมาส์ขยับวงการจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีนิกกี้กับเมาส์ไปคุยกับสาวๆแต่ว่าวันนี้ไอ้เมาส์ไม่มาหนูนาเป็นไงบ้างน้องหนูนาตอนนี้งานเยอะไหมครับ
อ๋อตอนนี้ก็เรื่อยๆนะคะ ก็มีงานออกมาเรื่อยๆ
อ่า
ก็ฝากติดตามได้ ตอนนี้ก็มีละครนะคะซิทคอม
อืม ครับ อืม
เรื่องยีนเด่นนะคะ ฝากติดตามชมด้วย
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึงนะคะ ก็มีเพลงประกอบละครซิทคอมนี่ก็คือเพลงว่ารักเธอแค่ไหนค่ะ
ครับ ครับ
จะมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งเป็นของน้องหนูนานะคะ
ครับ
อีกเวอร์ชันหนึ่งของพี่โดมจารุวัฒน์ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดแบบร้องเพลงให้ฟังเพลงนี้ร้องได้ไหมหนูนาตอนนี้
โอเคหนึ่งสองสาม
ครับ
โอ้ยหัวใจมันอ่อน
แอะดีใจมันอ่อนแอดิโอ้หนูนานี่น่ารักตรงนี้แหละ
ใจ มันอ่อน ทำไมคะเพลงนี้มันเป็นเพลงยังไงคะพี่
ฮะ มันมันคือเพลงสมบัติของชาติครับ เป็นไงบ้างหนูนาฟังเพลงอ้อนแอของนิกกี้เมาส์แล้วรู้สึกไงบ้างครับกับเพลงนี้
น่ารักค่ะ
งั้นชมชมพี่นิกกี้หน่อยหนูนาชมพี่นิกกี้หน่อย
อ่าอ่า
อ่าชมหน่อยชมหน่อย
อ่าดีดีอ่ะ
อ่ามากมากมากกว่าดีคืออะไรพี่ยังไง
อ่า มัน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 
พี่เก่งไหมพี่เก่งไหม
เก่ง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 หล่อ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 ด้วยหล่อแล้วก็อ่า
อ่า อ่า อ่าใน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 
อ่าร้องเพลงเพราะด้วย ไม่เพี้ยนเลยขอฝากเพลงหนูดีกว่ารักเธอแค่ไหน
อ่า อ่า
ค่ะรักเธอแค่ไหนฝากด้วยนะคะ ก็ท่อนฮุกก็เอาเอาเอาออนแอร์เก็บไว้ก่อนเอาเอาเพลงนี้ก่อน เป็นอะไรเป็นอะไร
ถามถามหน่อยว่าพี่เป็นอะไรเป็นอะไรมันมันเหมือนมันเหมือนพี่เป็นอะไรหนูนะเป็นอะไร
พี่เป็นอะไรเป็นอะไรคะ ลมบ้าหมู
ไม่ได้บอกว่าหมูมันเหมือนมันเหมือนเหมือนมีมีอะไรเข้าไหมหนูนะ
อะไรอะ อะไรอะไร
มีอะไรเข้าไหม
จะให้หนูพูดอะไร
มันเหมือนอะไรครับอ้าวมีเข้ามีเข้าโอเคไม่มีอะไรพี่ต้องการแค่นี้แหละ
ผีเข้า
พี่ต้องการแค่นี้แหละอ่ะหนูนาฝากการตัวเองต่อ ง่ายหนูนาเดี๋ยวหนูนาถามคล้ายๆพี่นะนะหนูนาพี่นิกกี้เออ
ค่ะค่ะ
หล่อหรือเปล่า
อ่า mission เหรอ ก็หล่อ
อ่าหล่อโอเคแล้วทีนี้หนูนาถามพี่นิกกี้กลับนะถามพี่นิกกี้กลับ
ใช่
เร็วเร็วเร็วถาม
พี่นิกกี้คะหนูสวยไหมคะ
โอเค mission complete <laughs> นี่เพราะว่าวันนี้ที่มาหาน้องหนูนาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วพี่นิกกี้มี mission ให้มาแบบหลอกหลอกให้หนูนาเนี่ยหลุดคำพูด
หนูว่าบางทีแล้วนะ
อ่า
mission มันไม่มันไม่แปลกหรอก
อ่า
คนแปลกอะมันพี่
หนูนาครับวันนี้สนุกมากเลยเพราะว่าหนูนาเนี่ยเป็นแขกรับเชิญคนแรกนะ
เอาจริงเหรอคะ
ของช่วงเนี้ย
จริงเหรอจริงเหรอ
เชื่อเออใช่ช่วงนิกกี้เมาส์เขย่าวงการจริงนิกกี้กับเมาส์เนี่ยต้องมาหาสาวไง
ค่ะงั้น คราวหน้าทำ mission อะไม่เอาแบบนี้แล้วนะ
ได้ ได้ไม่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 แล้วไม่เอาแล้วผมหนูนาครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีงานต่อหรือเปล่า
มีค่ะ มีค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวฝากเพลงด้วยแล้วกันเนาะรักเธอแค่ไหนนะคะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ
ได้เลยหนูนา ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าค่ะ แล้วก็ติดตามได้เนาะ
ครับ
Facebook Fanpage Twitter ของหนูนา หนูนา underscore หนึ่งธิดาค่ะ หรือว่าจะเป็น
ครับ
Instagram Facebook นะคะ ที่ Exact Music ค่ะ
นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผลงานของน้องหนูนานะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับอีกหนึ่งผลงานของหนูนาผลงานใหม่ล่าสุดครับอ้อนแอร์ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ขอบคุณนะหนูนานะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใจฉันมันยื่นไป
โอไอ ซี
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ
อ้อนแอใจมันอ้อนแอดิพอแล้วพอแล้วมีความสุขแล้ว
ใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม
รู้ไหมดิมีความสุขแล้วมีความสุขแล้ว
ตอนนี้หัวใจ